สวัสดีทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่องบักโจนาอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม RagnarokClassic เซิร์ฟบาโฟเมดอีกเช่นเคยคลิปนี้เป็น
ว้าว
EP ที่ 2 นะครับตามล่าโล่ดำบวก 7 ตอนนี้เราสร้างมาทั้งหมด 18 ตัว 18 ตัวมาดูกันว่าใน 18 ตัวจะมีตัวไหนที่ติดบวก 7 อีกหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปตีขึ้นบวก 4 กันทั้งหมด 18 ตัวก่อนนะไปแบบเร็วๆเลยไป ถ้าบวก2แตกทำไมไม่แตกบวก1ไปเลยเอาถามจริงถ้าจะแตกอันนี้ก็แตกบวก1เลยก็ได้ เฮ้ยอันนี้ขอได้จริงใช่ปะทำไมไม่แตกบวก1เลยอันนี้คือขอได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยเชี่ยอันนี้เอาจริงนะแตกบวก1เลยนะเฮ้ยขอได้จริงว่ะเฮ้ยโอเคได้โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ตีบวก4ไปแล้ว13ตัวแตกไป1 2 3 4 5แตกไป5ตัวตอนนี้มีบวก4อยู่13ตัวมาเรามาเริ่มบวก5ตัวแรกกัน มา บวก5ตัวแรกบวก5ตัวแรก 48% ไป เมื่อกี้ก็เพิ่งตีบวก1แตก บวก5ยังแตกอีกแล้วถามจริง มา บวก5ตัวที่2เขาบอกให้กดเข้ามาตีบวกกดหน้าตีบวกปุ๊บเลื่อนเข้ามาใส่กดอัพปั๊บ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 แล้วก็กดออก ปั๊บขี่บนรถเข็นของพี่เอ็มเลยแล้วกันนั่งปุ๊บกดเข้ามาปั๊บ เลื่อนมาปั๊บกดไว้4บวก1คือ5กดที่ตัว Z ค้างไว้3 2 1อัปเกรด เป็นไงนั่งบนรถเข็นเนี่ยได้จริง มา step เดิมเลยขึ้นบวก5ตัวที่2โอเคนั่งบนรถเข็นปั๊บ ปึ๊บลากมากดกดกดแล้วก็ออกปั๊บปั๊บปั๊บ ลากเข้ามา กดตัว Z เหมือนเดิมค้างไว้3 2 1มันก็ไม่ได้เกี่ยวนี่หว่าเราคิดไปเองปะโถเปลี่ยนเมืองใช่ป่ะเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนเมืองมา บวก5ตัวที่3ขึ้นบวก5ตัวที่3เปลี่ยนเมือง เปลี่ยนเมือง มาที่มอลอกแล้วกัน มอลอกทะเลทรายแห่งความกว้างใหญ่ เอาทรายทุกสิ่งทุกอย่างมารวมเป็นอัปเกรด 48% ก็คือ 100% นั่นแหละครับ โอเค2ใน3ก็ยังดีขึ้นบวก5 2ใน3ไป สลับกันแล้วกันตัวที่4ตัวที่4หวดนี่เลยเอา มอหลอกมอหลอกมายืนจ้องหน้าอะไรบวก5ทะเลทรายอันกว้างใหญ่มารวมอยู่ที่นี่ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ข้าเป็น 100% ซะเถิด ไป แปลกๆนะพี่นะ
มันแปลกๆนะครับพี่ผมว่ามันไม่น่ารอดแล้วมั้งบวกค่าก็ยังไม่ติดเลย
มาตัวที่6ขึ้นบวก5ตัวที่6เอามีคนตีแตกไปดิ6ตัวแล้วเนี่ยติดไปแค่2ต้องเปลี่ยน step การเดินนะตัวที่8นะเขานะเขาตีแตกเดี๋ยวเราไปแบบยืนจ้องหน้าเขาก่อนพี่ตีแตกใช่ไหมพี่ดูผมพี่ดูผมนะพี่ดูหน้าผม พี่ดูหน้าผมไว้ ยืนใกล้ไปเหรอเราต้องหลบมุมแบบหลบมุมตีใช่ป่ะแบบ อยู่เอ๊ะอยู่ตรงนี้ไหม แอบแบบไม่เห็นผมหรอกพี่ไม่รู้ผมมาตีบวกอ่ะ พี่ดูนะบวก5บวก5นะ4บวก1เท่ากับ5พี่เคยเรียนไหมคณิตศาสตร์อ่ะ1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4และ4บวก1 4บวก1 4บวก1มันคือ5เนี่ยแสดงว่าพี่เคยเรียนอันนี้พี่คมนะ ไปตัวที่9ขึ้นบวก5ตัวที่9 4บวก1เท่ากับ5กดค้าง3 2 1แค่บวก5เนี่ยมันยากขนาดนั้นเหรอผมถามจริง บวก5เนี่ยมันยากเหรอพี่ดูหน้าผมพี่มองหน้าผมกดค้าง พี่มองหน้าผม พี่เห็นปะพี่เห็นไหมก็ตีติดรัวๆพี่เห็นปะ เนี่ยติดอีกแล้วอ่ะ พี่ดูผมบวก5กดค้าง เอาว่ะพี่คนนั้นเขาติดรัวๆเลยว่ะ อุ้ยติดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย อุ้ย ของจริง ดู หน้าผมไว้ ดูหน้าผมไว้ถ้าแตกมาเมื่อไหร่ ผมโดนแน่โดนผมแน่เอาไป โอเคมารอบนี้เข้ามาในพี่แว่นดำบวก5 48% แว่นดำช่วยด้วยแว่นดำช่วยด้วยพี่แว่นดำช่วยผมด้วยพี่แว่นดำช่วยผมด้วยแล้วก็กดที่เงิน 30,000 เงิน 30,000 30,000 30,000 อุ้ยเอาเรื่องนะไปตัวต่อไปของแท้ว่ะพี่แว่นดำนี่ของแท้ว่ะยืนที่เดิมเลยตาลุงตาลุงตาลุงคือนักตีที่แท้จริงเพราะเขาถือค้อนไงเขาคือนักตีที่แท้จริงเพราะเขาถือค้อนไงบวก5กดเงิน 30,000 เอาตังค์ผมไปเอาบวก5ผมมา เฮ้ย ลุงนี่เก่งนะ เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนั้นมันนั่งมือใหม่ไงแต่ลุงเนี่ยมือเก่าแล้วในตำนานการตีบวกดูดิเดี๋ยวผมมาอีกเดี๋ยวผมมาอีกรอผมแป๊บนึงผมมาแล้วลุงผมกลับมาอีกแล้วครับลุง ลุงนี่ของจริงนะบวก5ติดด้วยนี่ลุงตี 48% หรือว่า 99% ครับเนี่ยเพิ่มโอกาสอัปเกรดจากตาลุงให้เป็น 99% ยังไงก็ติดกดที่อัปเกรดจ่ายเงิน 30,000 ไปเอาโล่บวก5ผมมา เชี่ย ลุงของแท้ว่ะโอเคสรุปคร่าวๆบวก5ติดไป1ตัว2 3 4 5 6ตัว6ตัวเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้แล้วกันเข้าไปหาตาลุงมีโอกาส6ครั้งอันนี้ 30% นี่คือโอกาสแตกนะแต่ที่เหลือคือโอกาสติดบวก6อัปเกรดอัปเกรด เอาเงิน 30,000 ไปแล้วลุงก็บวก5ขึ้นบวก6ให้ผมแบบง่ายๆใน3 2 1อัปเกรด ตัวที่2มอลล็อกเลยแล้วกันผมมีสูตรที่ผมเคยใช้ใน Ragnarok ในบนมือถือผมจะลากเข้ามา1 2 3 4 5 6 ครั้งแล้วก็กดอีลู1 2 3 4 5 6แล้วก็กดอัปเกรดค้างไว้6 5 4 3 2 1แล้วก็ปล่อยมันก็ขึ้นบวก6แต่ลุงครับผมมาอีกแล้วตีโล่ให้หน่อยตีโล่ให้หน่อยครับขอบวก6นะตอนนี้บวก6นะสูตรเดิมเลยจริงใช้ได้ผลผมเคยใช้มันเหมือนแบบเพิ่ม late game อ่ะ1 2 3 4 5 6แล้วก็กด1 2 3 4 5 6กดค้าง6 5 4 3 2 1อัปเกรด เฮ้ย เป็นไง เหมือนเดิมเนี่ยสูตรนี้จริงอ่ะ1 2 3 4 5 6แล้วก็กด1 2 3 4 5 6อันนี้คือ rate 100% แล้วนะแล้วกดค้าง6 5 4 3 2 1อัปเกรด อันนี้ผมอาจจะกดเยอะไปหน่อยเมื่อกี้อาจจะผิดสูตรนิดนึง1 2 3 4 5 6แล้วก็กด1 2 3 4 5 6กดค้าง6 5 4 3 2 1บวก6 5บวก1เท่ากับ6ลุงผมเข้าใจว่าลุงเรียนเก่ง พอแล้วตะลุงลุงตีไม่หมานแล้วใครบอกว่าพาย่อนพายับพี่ดูผมดู เนี่ยเขาแตกกันหมดผมเดินมาเลยผมใส่นี่ยังไงก็ติดจ้องหน้าก่อน ปั๊บลากเข้ามาปั๊บ2 3 4 5 6กด1 2 3 4 5 6ลาก1 2 3 4 5 6กด1 2 3 4 5 6แล้วก็กดอัปเกรดแบบ ก็ลองดูบทสรุปก็คือขึ้นบวก6ได้ทั้งหมด3ตัวบวก6ได้3ตัวต่อไปขึ้นบวก7อันนี้คือ step นะลาก1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7โลกกากๆแบบนี้ใครจะไปอยากได้วะถามจริง สวัสดีครับลุงผมมาขอขึ้นบวก7ครับลุงครับลุงช่วยผมด้วยครับ ลุงครับลากเข้ามาปั๊บกดไว้แล้วก็ลากมา1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็กดค้างไว้ บวก7บวก7บวก7 6บวก1เป็น7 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 6บวก1เป็น7ดูดูดู6บวก1เป็น7 6บวก1คือ7ผมเรียนมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้6บวก1ก็คือ7ไอ้ลุงนี่มันมือสั่นทำไมไม่ตีดีๆวะลุงเข้าแล้วตีเลยมันคือคอนเทนต์มันคือคอนเทนต์
Nope, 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 nope.
จบคลิปครับจบคลิปแค่เพียงเท่านี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ